สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.เด่นชัย อัครเดชเดชาชัยขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคิดดีสังคมดีท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องเกี่ยวกับผลสะท้อน feedback นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นจากงานแสดงเทคโนโลยียุทโธปกรณ์ระบบป้องกันและรักษาความปลอดภัยชายแดนนะครับหรือ TDIS23 จัดโดยสมาคมอุตสาหกรรมเพื่อการป้องกันประเทศนะครับ feedback หรือผลกระทบหรือผลสะท้อนกลับที่จะเป็นผลดีนะครับต่อสังคมประเทศชาติยังไงนะครับวันนี้นะครับทางรายการได้รับเกียรตินะครับจากท่านนายกสมาคมอุตสาหกรรมเพื่อการป้องกันประเทศนะครับหรือตำแหน่งก็คือท่านเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาทหารอากาศนะครับท่านพลอากาศเอกมนัส วงษ์วาทนะครับและท่านที่สองก็คือท่านก็คือนายณัฐีอินตเสนนะครับ ท่านเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัท Pulse Science นะครับอีกตำแหน่งหนึ่งท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มอุตสาหกรรมอากาศยานฉลาดปฏิบัติการในอากาศและขอบโลกสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ท่านครับ ที่งานแสดงเทคโนโลยียุทโธปกรณ์เนี่ย เราจัดเนี่ยวันที่ 20 แล้วก็ 21 มีนาที่ผ่านมาแล้ว
21 ครับ ครับ
แต่ว่าทราบว่าเนี่ยมี เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จมากเลยแล้วก็มีผู้เนี่ย
ครับ
ตอบรับแล้วเข้าไปแสดงทั้งที่ไปร่วมงานเองด้วยนะฮะแล้วก็มีคนลงทะเบียนทั้งออนไลน์นะครับก็
ครับ ครับ
onsite ไปชมเนี่ย
ครับ ครับ
ทราบว่าล้นหลาม
ครับ
แล้วก็มันมีอะไรที่ดีๆที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นงานที่จะต้องต่อยอดจากเวทีเสวนาแต่
ครับ
อยากให้ท่านพูดในเรื่องเกี่ยวกับถึงแม้มันผ่านมาแล้วแต่อยากให้ท่านพูดว่างานเนี่ยที่จัดโดยสมาคมเนี่ย
ครับ ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราวาง concept เนี่ยวัตถุประสงค์ยังไงครับท่านครับ
ครับคือจริงๆแล้วเป็นความมุ่งหวังของเราโดยตรงนะครับว่า ในขีดความสามารถของพวกเราทั้งหมดในกลุ่มอุตสาหกรรมเพื่อการป้องกันประเทศเนี่ยนะครับเราอยากจะแสดงให้ประชาชนได้เห็นในความเพียรพยายามของเรานะครับแล้วก็อยากจะให้ทางภาครัฐเนี่ยได้เข้าใจในความเพียรพยายามของเราวัตถุประสงค์ก็คือหมายความว่าเราจะเดินต่อไปไม่ได้เลยในอนาคตถ้าไม่ได้มีการตอบรับจากภายในประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเลยบอกว่างี้เรามาหาปัญหากันดีกว่าปัญหาและอุปสรรคมันคืออะไรอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งเลยประเด็นสำคัญมากเลยในระหว่างพวกเรากันเองอันที่สองคือต้องหาแนวร่วมแล้วแหละชาติบ้านเมืองเราต้องการแนวร่วมเป็นเรื่องค่อนข้างจะสำคัญอันที่สามคือสร้างความร่วมมือซึ่งครั้งนี้เราก็เผอิญและโชคดีมากเลยทางกระทรวงกลาโหมโดยกรมวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็ททบ5นะครับให้เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็มีทาง
ครับ อืม โอ้ อืม ครับ โอ้
ของพวกเราเองก็คือมีทางสมาคมอุตสาหกรรมเพื่อการป้องกันประเทศและสมาคมรับช่วงการผลิตไทยหรือไทยซับคอนเนี่ยมาสร้างความร่วมมือซึ่งกันและกันซึ่ง
สมาชิกในสมาคมก็ตอบรับเพราะว่าสมาชิกก็คืออยู่ในกลุ่มในเรื่องเกี่ยวการ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
อาวุธในเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันประเทศนี่ก็ตอบรับกันนั้น
ครับ ครับ ครับครับ
อย่างคับคั่ง
ใช่ครับผมก็เราก็ระดมพวกเราทั้งหมดนะครับ12 คลัสเตอร์ 50 กว่าบริษัทนะครับตรงนี้เราก็มาดูว่าเราจะตั้งแสดงผลงานนวัตกรรมของเราที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆภายใต้ความร่วมมือของเราเองเนี่ยเราจะทำกันอย่างไรแสดงสู่สายตาประชาชนอย่างไรแต่ว่า
อืม โอ้ ครับ ครับ
key สำคัญก็คือเรื่องของการจัดเสวนา
อา
นะครับก็เสวนาวิชาการ
รูปแบบเนี่ยการจัดงานเนี่ยทราบว่าก็คือมีจาก
ครับ
มีการแสดงเทคโนโลยี
ครับ
นะครับในแต่ละบูธ
ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีการจัดเสวนารูปแบบเนี่ยโอ้โฮเห็นว่าจัดเนี่ยที่ช่อง5เนี่ย 3ชั้นเต็มหมดเลย
ครับ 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 ใช่ครับ
มันเป็นยังไงครับท่านครับ
ก็เป็นการผูกโยงกันในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆกับความรู้ใหม่ๆนะครับเราจะเริ่มจากงานวิจัยเลยนะครับว่างานวิจัยว่ามันเป็นต้นน้ำของการสร้างปัญญาไทยอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของกระทรวงกลาโหมที่ได้ทำแล้วภาคประชาชนเราก็ได้ทำด้วยกันนะครับประมาณนี้เราก็บอกว่าถ้าจากนวัตกรรมตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะก็มุ่งสู่การผลิตซึ่งเป็นการผลิตภายในประเทศเป็นการสร้างงานขึ้นในประเทศเนี่ยเราจะทำกันยังไงนะครับและอันที่3คือว่าเราจะเอาผลผลิตของเราเนี่ยสู่การใช้ประโยชน์ในกองทัพหรือในประเทศชาติได้อย่างไรในลักษณะของเป็น
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
dual use นะครับประมาณนี้งั้นการตั้งแสดงกับการจัดเสวนาเนี่ยมันไปควบคู่กันนะครับมีความเชื่อมโยงกันอย่างโดยสมบูรณ์ครับ
ครับ ครับ การแสดงเนี่ยจากที่เห็นในภาพเนี่ยจากที่วันที่มีโอกาสได้ไปชมเหมือนกันก็คือว่าเป็นก็คือเป็นศักยภาพ
ครับ ครับ ครับ
เป็นของคนไทย
ครับ
บริษัทไทยที่เป็นคนคิดค้น
ครับใช่ครับประมาณนี้
เป็นนวัตกรรมเนี่ยในเรื่องการป้องกันประเทศเนี่ยทั้งหมดที่เอามาแสดงแล้วก็ดูแล้วเนี่ยไม่ได้ล้าหลังเลย
ครับ ครับ ไม่ได้ล้าหลังครับของเราเนี่ยเป็นของไทยล้วนๆเราไม่ได้เชิญต่างชาติมาแล้วก็มาเห็นว่าของเราไม่ได้ต่างกับคนอื่นเขาเลยนะครับ
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็เอาไปขายที่ต่างประเทศเนี่ย
มีครับผมเยอะ
ทั่วประเทศแล้วก็นำเงินเข้ามาในประเทศด้วย
ใช่ครับ ถูกต้องครับผมเผอิญว่าบ้านเราของเราเองเราไม่ค่อยได้ซื้อของเราเองมาใช้ประมาณนี้ครับ
นั่นนะฮะแล้วก็ทราบว่าเนี่ยแล้วก็มันมี feedback เนี่ยซึ่งมีผลเนี่ยที่ทางสมาคมเนี่ยจะต้องรับเนี่ยไปคุยต่อหรือไปผลักดันต่อนี่ก็คือจากเวทีเสวนา
ครับ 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 ใช่ครับ
ทราบว่าเวทีเสวนาเนี่ย2วันเต็มๆ
ใช่ครับ
รูปแบบของการจัด การเสวนาเป็นยังไงครับ
คือเสวนาเนี่ยเราจริงๆเราตั้งเป้าหมายไว้ประมาณ10 session นะครับก็10เรื่องราวปรากฏว่าเราก็ได้จัดแค่ประมาณได้8นะครับเนื่องจากติดขัดด้วยผู้ที่จะมาเป็นวิทยากรให้เรานะครับแต่เราก็ดำเนินการทั้ง8หัวข้อสำคัญเนี่ยได้บรรลุนะครับก็ได้สรุปผลออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับซึ่งรายละเอียดปัญหาเนี่ยเราได้รวบรวมเป็นข้อมูลนะครับแล้วก็จะรายงานให้ทุกท่านที่ได้เข้าร่วมประชุมหรือเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยได้รับทราบต่อไป
ครับ อืม อืม ทราบว่าก็เนี่ยจะรวบรวมอันนี้เนี่ยผลักดันแล้วก็เสนอกับทางรัฐบาลด้วยกับผู้ที่เกี่ยวข้องคราวนี้ยังต้องถามแล้วฮะว่าประเด็นเนี่ยที่พูดคุยและหารือเนี่ยในระหว่างเวทีเสวนาเนี่ยมันเป็นมีประเด็นแล้วก็มันมีอะไรบ้างครับท่านครับ
ครับ ครับใช่ครับผมใช่ครับผม ครับ คือเราเริ่มด้วยภาพรวมของอุตสาหกรรมเพื่อการป้องกันประเทศนะครับเราเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำต้นน้ำก็คือความต้องการภาครัฐ
อืม ครับ
รัฐเนี่ยต้องการดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
เดี๋ยวจะมีสไลด์ขึ้นโชว์ ครับ อืมครับ
ในส่วนของกลางน้ำก็คือผู้ผลิตทั้งหลายก็คือพวกเราทั้งหมด 12 คลัสเตอร์นะครับ
ครับ โอ้ ครับ
50 กว่าบริษัทตรงนี้นะครับ ปลายน้ำก็คือผู้ใช้ ผู้ใช้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ก็คือคนไทยก็คือ
ครับ
ทหารตำรวจของเรานี่แหละครับที่
อืม
เป็นผู้ถือหรือผู้ที่จะต้องทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงตรงนี้ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยคือเป็นสิ่งที่เราพยายามผูกโยงให้เป็นเรื่องเดียวกัน และให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นลักษณะตรงนี้นี่เอง
ครับ
ในเรื่องของบทบาทแล้วก็ ความสำคัญของอุตสาหกรรมเพื่อการป้องกันประเทศครับประมาณนี้ครับ
ครับ อืมทราบว่าเนี่ยมันเรามีคุยในเรื่องโอกาสด้วยของอุตสาหกรรม
ครับ
มันยังไงครับท่านครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ย อาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยมันเป็นความสำคัญในทางทหารนะครับและทุกชาติต้องมีนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าโอกาสมันขึ้นอย่างไรคือโอกาสเนี่ยมันมีอยู่ในประเทศอยู่แล้วเพราะว่ากองทัพนะครับหรือหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยเป็นผู้บริโภคเป็นผู้ใช้นะครับ
อืม ครับ
เราก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยแล้วทำไมโอกาสตรงนี้มันหายไปนะครับ
ครับ
เรามองถึงว่าความต้องการของรัฐนะครับเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับนี้เราควรจะต้องสร้างและผลิตออกมาใช้เป็นของเราเองนะครับ
อืม ครับ
เราก็มองเห็นว่าโอกาสในฐานะที่เราอยู่ใจกลางภูมิภาคอันนี้เป็นโอกาสสำคัญเหมือนกันเพราะว่าเราสามารถที่กระจาย
อืม
เรื่องของเทคโนโลยีโน้ตฮาวนวัตกรรมอะไรเกี่ยวกับการป้องกันประเทศเนี่ยไปสู่ บ้านใกล้เรือนเคียงเราได้นะครับเพื่อนบ้านเราได้ร่วมกันใช้ได้นะครับตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าเราไม่ได้มีอะไรกับใครเราก็ต่าง
อืม
รักษาช่วยกันเอาไปใช้และรักษาเรื่องของความปลอดภัยให้กับภูมิภาคอันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะโอกาสนี้มันมีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เราก็ต้องสร้างโอกาสนี้ขึ้นในชาติก่อน
ครับ
ถ้าโอกาสสำคัญก็คือ ทางกองทัพหรือในประเทศได้ใช้โอกาสต่อไปก็คือการขายออกต่างประเทศอันนี้นำเงินเข้าประเทศมากมหาศาลนะครับ
อืม มันเหมือนมาตรฐาน
ถูกต้องครับผมครับผมครับประมาณ
ครับผม โอกาสอันหนึ่งเนี่ยเห็นมีการพูดอยู่เยอะก็คือโอกาสแบบ Dual use
ครับ
มันคือยังไงครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยในทางทหารก็คิดไปเรื่องของทหารนะครับทางพลเรือนก็คิดถึงพลเรือนแต่ต่อไปเนี่ยในอนาคตเนี่ยคงจะต้องมาคิดกันรวมกัน
ครับ
คิดระหว่างทหารกับพลเรือนร่วมกันคิดร่วมกันทำแล้วก็ร่วมกันใช้นะประมาณนี้เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้
อืม
เทคโนโลยีหรือโน้ตฮาวต่างๆในเรื่องของการที่จะเอา ใช้ในทางภาคทหารความมั่นคงแล้วก็พลเรือนเนี่ยให้มันเป็นนวัตกรรมเดียวกันนะครับมันลดต้นทุนในการผลิตนะครับสร้างงานได้มากมายมหาศาลโดยที่ไม่ต้องจำกัดว่าเป็นส่วนไหนหรือของใครนะครับ
ครับ อืม ครับ
อันต่อมาก็คือเป็นการประหยัดทรัพยากรนะครับโดยเฉพาะเรื่องของประเด็นคาร์บอนเครดิตในลักษณะนี้ทำแล้วก็
โอ้
ตอบโจทย์เดียวกันเลยนะครับก็ไปด้วยกันทั้งทหารพลเรือนแบบว่าใครจะใส่
ครับ อืม
system ไปในเรื่องของความมั่นคงก็ไปใส่ในเรื่องของทหารไปใครจะใช้ในทางพลเรือนก็ประยุกต์ใช้ในทางพลเรือนไปประมาณนี้ครับ
อ๋อ ก็คือเวลาต้องร่วมกันคิดให้ครบ loop แล้วก็ไปก็ไปด้วยกันเพราะว่าถ้าเกิดไปด้วยกันเนี่ยบางทีการลดต้นทุนแล้วก็สิ่งประโยชน์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นมหาศาล
ถูกต้องครับผม ถูกต้องครับ ครับ ถูกต้อง ครับ ครับครับเราไม่แยกกันคิดไม่แยกกันทำและไม่แยกกันใช้เหมือนเมื่อก่อนครับ
สิ่งหนึ่งเนี่ยก็กลายเป็นประเด็นอันหนึ่งเนี่ยที่คุยเยอะมากนะครับในเรื่องการบูรณาการทุกภาคส่วนของชาติเนี่ยเข้าด้วยกันมันคือยังไงครับอันเนี้ย
ครับ ครับ ก็คือเรา ในส่วนของความมั่นคงกับในทางเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกันอยู่แล้วนะครับเราก็บูรณาการในส่วนของทหารพลเรือนเข้าด้วยกันเพราะความต้องการเนี่ยเป็นความต้องการเดียวกันนะครับ
ครับ อืม
อันที่สองคือการบูรณาการจิตวิญญาณของคนในชาติ นะครับให้มาร่วมระดมพลังกันในส่วนตรงนี้สร้างนวัตกรรมแห่งชาติขึ้นมาสร้างภูมิคุ้มกันของชาติขึ้นมาอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
เราต้องบูรณาการความพร้อมในทุกมิตินะครับเป็นความพร้อมปฏิบัติการและขีดความสามารถในการปฏิบัติการเนี่ยเมื่อเราแยกกันไม่ได้เราไม่ใช่บริบทในยุคโบราณนะครับแต่ยุคปัจจุบันเนี่ยคือบูรณาการทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับประมาณนี้
อืม ครับ ครับบูรณาการอันหนึ่งก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าภาค ข้าราชการหรือ
ครับ
ราชการก็คือจัดก็จัดส่วนราชการ
ถูกต้องครับผม
งวดนี้เนี่ยก็คือเราเนี่ยเราเปิดให้ภาคเอกชน
ครับ
แล้วภาคสังคมก็คือเปิดให้
ครับ
พี่น้องประชาชนเปิดให้
เข้ามามีส่วนร่วมเลยครับผม
ลงทะเบียนผ่าน
ใช่ครับผม
อินเทอร์เน็ตด้วยนะฮะ
ครับครับผม
ให้มาตอบเราคราวนี้อยากจะถามคุณนทีในฐานะเป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นภาคเอกชนที่มาร่วมเป็นหนึ่งส่วนในการมาบูรณาการร่วมกันเนี่ยกับงานเนี่ยในประเด็นในเสวนาเนี่ยที่การพูดคุยในวันนั้นเนี่ยเห็นทราบว่าคุณนทีก็เป็นหนึ่ง
ครับ ครับ
ใน guest speaker ด้วย
ครับผม
มีมุมมองยังไงบ้างครับ
ก็มุมมองที่เห็นนะครับก็คือส่วนหนึ่งถ้ามาจากภาคเอกชนนะครับก็คือ งานนี้มันเป็นงานที่ รวบรวม หลายหน่วยงานมาเลย
ครับ
นะครับก็คือตั้งแต่ต้นน้ำที่ท่านผู้บัญชาการอากาศได้เรียนไปเมื่อกี้ก็คือมีตั้งแต่ผู้ใช้กำหนดความต้องการ กำหนดเรื่องของ มาตรฐานนะครับแล้วก็มีการส่งต่อเทคโนโลยีมีการทำวิจัยร่วมกับภาคเอกชน
อืม
ส่งต่อให้เอกชนนะครับแล้วก็ผลิตด้วยกันใช้ด้วยกันขายด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งตรงนี้มันก็มีเรื่องของ ปัจจัยต่างๆที่เรามาถกกันในวงเสวนาเราพูดถึงเรื่องของปัญหาที่เจอนะครับบางทีเป็นปัญหาที่ของฝั่งเราเองบางทีเป็นปัญหาเรื่องของกฎหมายจากทางภาครัฐนะครับ
ครับ อืม อืม
ปัญหาเรื่องขั้นตอนภาครัฐอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ทำให้เรารู้ต่างๆได้เข้าใจมากขึ้นก็ทำให้เราสามารถปรับตัว
ปัญหาที่เห็นคุยกันเนี่ยที่ทราบมาก็คือในเรื่องมาตรฐาน
ครับผม ครับ
ที่ว่า มาตรฐานของเราเนี่ยก็คือว่าเราสามารถส่งออกต่างประเทศได้
ครับใช่ครับ
แต่กลายเป็นว่ามาตรฐานของราชการอาจจะไม่ตรงกัน ใช่ไหมฮะคราวนี้ก็ทราบว่าอันนี้ต้องกลับมาหาท่านนายกแล้วฮะว่าทราบว่าทางผู้ประกอบการหรือบนเวทีเสวนาก็มีคุยกันว่าบทบาทของสมาคม
ครับผม ครับ ครับผม
เนี่ยฮะหวังว่าให้สมาคมเนี่ยจะต้องประเด็นที่พูดคุยในวันนั้นเนี่ยคือบทบาทของสมาคมเนี่ยจะยังไงต่อฮะ
ครับ คือเรามีอยู่2ภาคส่วนใช่ไหมครับส่วนภาครัฐซึ่งเป็นผู้บริโภคที่ต้องใช้อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับอีกอันนึงก็คือผู้ผลิตนะครับอย่างเช่นทางคุณนทีเป็นต้นนะครับมันเราทำหน้าที่เป็นแกนกลางประสานงานระหว่างความต้องการกับผู้ผลิตเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นะครับให้เชื่อมต่อกันคุยกันพูดหารือกันนะครับกำหนดความต้องการร่วมกันอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยว่าในทุกบริบทตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำขอให้มันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับอันที่สองคือหมายความว่าเราเนี่ยอยากจะให้สมาชิก
อืม
ทั้งหมด 12 คลัสเตอร์นะครับ 50 บริษัทเนี่ยมีศักยภาพสูงขึ้นนะครับจากอันดับสุดท้ายก็คือ
อืม
tier 4 เติบโตไปเป็น tier 3 ไปเป็น tier 2 แล้วไปเป็น tier 1 สามารถที่จะเข้าไปในสู่ภาคของการแข่งขันระดับเวทีนานาชาติได้นะครับ
ครับ อืม
อันต่อมาก็คือเราเนี่ยเป็นอยู่ในภาพของกรรมการเนาะประมาณนี้นะครับเราก็ดูว่าเอ๊ะเราจะประเมินศักยภาพในเรื่องของสรรพกำลังของชาติได้ยังไง ไม่ต้องประเมินที่ไหนครับประเมินที่สมาชิกของเรานี่แหละครับถ้าสมาชิกของเราพร้อมนะครับ54
ครับ
บริษัทถ้าทุกคนพร้อม 12 คลัสเตอร์พร้อมเนี่ยคิดว่าเรามีศักยภาพและมีสรรพกำลังที่แข็งแกร่งยิ่งประมาณนี้ครับ
โอ้โฮวันนั้นเนี่ยหรือดูที่เห็นเนี่ยครับ3ชั้นเนี่ยในแต่ละบูธเนี่ยรวมๆเนี่ย ขาย สินค้าที่เป็น เขาเรียกว่าเครื่องป้องกันประเทศเนี่ยให้ต่างประเทศเนี่ยผมว่าเป็นแสนๆล้านเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมประมาณนั้นเลย
อันนี้ต้องถามนะครับคราวนี้พอเนี่ยอันนี้คือประเด็นพูดคุยในเวทีเสวนา เราได้ข้อพิสูจน์ทราบเนี่ยที่เอามากลั่นกรองเนี่ยนะครับ จากเวทีเสวนาอะไรบ้างครับท่านครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ทางพี่เด่นได้พูดไปเมื่อกี้นะครับบอกว่าอาวุธเราก็ขายไปทั่วโลกได้แล้วทำไมเราขายในประเทศไม่ได้นะครับแต่ว่าเราไปดูว่าเอ๊ะอย่างนี้เรามาเปลี่ยน
ครับ อืม ครับ
mindset กันดีกว่าไหมแล้วก็คุณภาพสินค้านวัตกรรมของไทยเนี่ยก็ดีไม่แพ้ใคร
ครับ
นะครับเรามาเข้าใจว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ไทยเนี่ยมันสุดยอดอยู่แล้วนะครับทุกคนก็ถึงซื้อไปใช้
อืม ครับ
นะครับมาตรฐานเราก็สูงพอสมควรนะครับไอ้ความเป็นมาตรฐานเนี่ยผมอยากจะพูดในเวทีตรงนี้ว่ามันคือสื่อถึงความเป็นชาติเพราะเรามีมาตรฐานไทยเนี่ยเราสื่อถึงความเป็นชาติไทยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
มาตรฐานเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องยากเย็นเลยนะครับทุกชาติเขาก็มีมาตรฐานเขากำหนดด้วยเรื่องของความปลอดภัยความสะดวกนะครับถนัดมือประมาณนี้เรื่องของความประหยัดในเรื่องของความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องของความเป็นหนึ่งเดียวกันในความเป็นมาตรฐานที่ต้องใช้ร่วมกันได้ประมาณนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับมาตรฐาน
ครับ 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 อืม
ตรงนี้นะครับผมบอกว่ามันเป็นเรื่องของการคิดเราต้องเปลี่ยน mindset ใหม่ขึ้นมาแล้วก็ในส่วนของภาคส่วนของเราเองทั้งภาคราชการแล้วก็ภาคของประชาชนตรงนี้ครับ
อืม อืมทราบว่าในเรื่องอันหนึ่งเนี่ยในที่กังวลนี่ที่คุยกันเยอะมากก็คือในเรื่องเกี่ยวพวก ปัญหาอุปสรรคอย่างเช่นในเรื่องกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยมันยังไงครับท่านครับ
ครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการมันเริ่มตั้งแต่ วิธีคิดนะครับหมายความว่าวิธีการตั้งโจทย์และการเข้ากระบวนการแล้วก็ในเรื่องของกรอบเวลานะครับกฎหมายของเราเนี่ยไม่ได้ระบุรายละเอียดมากถึงขนาดนั้น
อืม อืม
กลายไปเป็นว่ากฎหมายบางส่วนกลายเป็นอุปสรรคในเรื่องของการประกอบการในส่วนตรงนี้ด้วยซ้ำนะครับก็อย่างเช่น
ครับผม
กฎหมายเนี่ยสามารถตีความได้เยอะมากนะครับแล้ว
เห็น
ครับ
เห็นในเวทีบอกว่าอะไรนะครับที่บอกว่าที่พูดบอกว่าอะไรที่บอก ตามความอะไรที่บอก
ตามความเหมาะสม
ตามความเหมาะสมพอตามความเหมาะสมก็เลยไม่รู้จะเป็นยังไง
ครับผม ครับมันเป็นวินิจฉัยของรายบุคคลนะครับตรรกะในการคิดในแง่ของข้อกฎหมายไม่เหมือนกันดังนั้นพอไปถึงปั๊บเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะไปเจอปัญหาอุปสรรคโดยทันทีอันนี้มันทำให้บอกว่าทำไมการตั้งโจทย์แล้วก็การสร้างกระบวนการแล้วก็กรอบเวลาที่จะต้องปฏิบัติมันไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับ ราชการแต่ละกรมแต่ละส่วนเนี่ยคิดก็ยังบอกว่ามันไม่ค่อยตรงกันในเป้าหมายเดียวกันนะครับตรงนี้เราอยากจะให้เกิดความเป็นหนึ่งเดียวกัน
อืม อันนี้ก็คือทางสมาคมก็รับมาว่าเราจะคุยยังไงให้กฎหมายเนี่ยให้มันจะมีความชัดเจนมากขึ้น
ครับ ครับใช่ครับ เราต้องไปแก้ในภาพรวม ครับ แก้ในภาพรวมครับ
ครับสิ่งหนึ่งเนี่ยที่มีสะท้อนอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องพวกภาษี พวกภาษีอะไรต่างๆภาษีเงินได้อะไรพวกนี้คือยังไงครับ
ครับ คือจริงๆนะการประกอบการย่อมมีภาษีแล้วเป็นหน้าที่ของพลเมืองดีต้องเสียภาษีนะครับแต่ว่าภาษีตั้งแต่เป็นปัญหาแรกก็คือภาษีที่จะต้องเป็นต้นทุนของการประกอบการนะครับอย่างเช่นเรานำเข้าวัตถุดิบเข้ามานะครับที่จะมาแปลงเนี่ยปรากฏว่าไปเจอกำแพงภาษีมากมายมหาศาลแล้วก็ขั้นตอนมหาศาล
อืม อืม ครับ
นะครับประมาณนี้กรอบเวลาก็กินมหาศาลเนี่ยถึงบอกว่ามันเป็นปัญหาเราบอกว่าถ้างั้นเรามาคิดระบบภาษีแบบบูรณาการกันใหม่ได้ไหม
ครับ อืม ครับ
นะครับหมายความว่าเราเอาต้นทุนภาษีนำเข้าเนี่ยให้ถูกๆหน่อยให้ผู้ประกอบการเขามีโอกาสหายใจสร้างเป็นนวัตกรรมออกมานะครับแล้วเอาไปขาย
อืม
แล้วเอาไปใช้งานตรงนี้นะครับการใช้งานของนวัตกรรมเนี่ยไม่ใช่แค่ปีเดียวนะครับมันบางที20ปี30ปีเพราะฉะนั้นการเก็บภาษีในช่วงของห่วงโซ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซ่อมบำรุงในเรื่องของการปรนนิบัติหรือการไปใช้งานอื่นๆที่เป็นประโยชน์มากเท่าทวีคูณเนี่ยมันเป็นภาษีมากกว่าภาษีตั้งต้นที่
ครับ
หลายเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณนี้ดีกว่า
ใช่เพราะภาษีบางอย่างเนี่ยก็กลายเป็นมาซ้อนเก็บกับหน่วยราชการเอง
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องครับผม
กลายเป็นหน่วยราชการก็ต้องมาเสียงบประมาณ
ครับ ใช่ ถูกต้องครับ
ที่ต้องเพิ่มขึ้นเพราะสุดท้ายก็ต้องถูกบังคับเพราะตอนนี้คือต้นทุนที่ภาคเอกชนก็ต้องมาเก็บ
นั่นแหละ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับถ้าเราเก็บตรงนี้มากต้นทุนเราสูงส่งออกก็สู้เขาคนอื่นเขาไม่ได้ใช้ในประเทศก็บางทีบอกว่าอ้าวก็กรอบงบประมาณรายจ่ายประจำปีมันไม่พอจะให้ซื้อภายในประเทศได้ยังไงกลับกลายว่านำเข้าโดยที่ไม่เสียภาษีกลับกลายเป็นของถูกกว่า
อืม ครับ โอ้ใช่ อืม ครับ
นะครับประมาณนี้ครับ
มีประเด็นหนึ่งเนี่ยที่ในเวทีคุยในเรื่องเกี่ยวกับภารกิจเนี่ยในการประสานงานติดต่อกับหน่วยราชการต่างๆเนี่ยซึ่งรู้สึกจะเกี่ยวข้องกับทุกกระทรวงเลย
ครับ
รู้สึกแล้วก็ในเวทีนี้ได้พูดเยอะ
ครับ
นะครับมันยังไงครับท่านครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวทั้งหมดอุตสาหกรรมเพื่อการป้องกันประเทศเนี่ยเป็นทีมไทยแลนด์นะครับ
ครับ
เราจะต้องสร้างทีม ใช้ในประเทศก็ต้องสร้างทีมส่งขายออกต่างประเทศก็ต้อง
อืม
สร้างทีม เราไปดูสังเกตว่าทั่วโลกนะครับเรื่องของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเนี่ยทำเงินได้ค่อนข้างมหาศาลแต่ว่าที่สำคัญคือเป็นภูมิคุ้มกันที่เราจะต้องระดมพลังกัน
อืม ครับ
เราต้องเปลี่ยน mindset เปลี่ยนเรื่องของความเข้าใจกันใหม่อย่างเช่นเรื่องของกระทรวงทบวงกรมหรือหน่วยงานของรัฐต้องเข้าใจนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ก็กระทรวงกลาโหมเป็นเริ่มต้นกระทรวงกลาโหมก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องของการนำมาใช้ในเรื่องของร่วมกันคิดนะครับกระทรวงต่างประเทศก็คงจะต้องนำเสนอศักยภาพของว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ไทยหรือขีดความสามารถในการป้องกันของประเทศไทยเนี่ยสูงออกไปสู่สายตานานาชาติกระทรวงพาณิชย์ก็ต้องขับเคลื่อนช่วยกันค้าขาย
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ขายภายในประเทศด้วยขายออกต่างประเทศด้วยสร้างกลไกพิเศษขึ้นมาให้มันครอบคลุมแล้วก็รวดเร็วประมาณนี้นะครับกระทรวงการคลังก็ต้องไปดูในเรื่องของระบบแง่ของภาษีอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้แล้วก็เรื่องของการ
ครับ อืม
สร้างห่วงโซ่เศรษฐกิจแบบครบวงจรต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเก็บภาษีตรงไหนจุนเจือตรงไหนในลักษณะนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ครับ ครับ
ประมาณนี้แล้วกระทรวง ต้นทุนที่สำคัญที่เรามองไว้ก็คือเรื่องของว่าเราจะสร้างงานวิจัยเพื่อให้ก่อผลผลิตได้อย่างไร อันนี้ก็ต้องสร้างคนสร้างคนก็เป็น้เรื่องของกระทรวงศึกษาธิการลักษณะ
โอ กลายเป็นสร้างงานด้วยเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องครับผมครับผม
อืม
พอได้ผลผลิตออกมาปั๊บมาดูที่ว่าเราจะให้ไปสู่มือประชาชนผู้ใช้ผู้บริโภคได้ยังไง อันนี้มันจะมีกฎหมายถือครองอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรเงี้ยต้องไปแก้กันที่กระทรวงมหาดไทยประมาณนี้นะครับสำนักงบประมาณก็ต้องคิดว่าเราจะมาช่วยกันดูแลเรื่องของ
อืม
กฎเกณฑ์ในการสร้างโครงการในการอนุมัติโครงการจัดซื้อจัดจ้างให้มันเกิดการหมุนเวียนภายในประเทศได้อย่างไร อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องคิดเก็บบูรณาการมันหลายภาคส่วนครับ ผมคิดดูแล้วมีประมาณ
อืม
13 กระทรวงนะครับที่จะต้องมาบูรณาการเข้าด้วยกันนะครับ
เหมือนกับ ใช่ครับเหมือนที่เมื่อกี้ท่านนายกบอกว่าน่าจะเป็นทีมไทยแลนด์
ใช่ถูกต้องครับผม
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยแนว คืออุตสาหกรรมเนี่ยการป้องกันประเทศเนี่ยผมว่าวงธุรกิจเนี่ยเป็นแสนแสนล้านเนี่ย
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
แล้วโอกาสที่เราจะได้ นำเงินตราเข้าประเทศเนี่ยมันจะสูง
ครับ ครับ
แล้วก็อันหนึ่งก็คือว่าเราสามารถลดการนำเข้าด้วยจากต่างชาติซึ่งในเวทีเนี่ยก็บอกว่า
ครับใช่ถูกต้องครับผม
นวัตกรรมของคนไทยเนี่ยไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่น
ถูกต้อง
ยังต่างชาติยังซื้อกับเราตั้งเยอะ
ใช่ครับผมส่งขายต่างชาติมากกว่าที่จะบริโภคภายในประเทศ
มันมี ครับผมมันมีอันหนึ่งเนี่ยที่คุยกันในเรื่องเกี่ยวกับขอบเขตการแก้ปัญหาเนี่ยโดยฉับพลันเนี่ย
ครับผม
บางทีก็ยังติดในแง่ประเด็นอะไรต่างๆนั่นคืออะไรครับท่านครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยอาวุธที่เราซื้อมาจากต่างประเทศเนี่ยเราไม่ได้มีโรงงานผลิตเนาะใช่ไหมครับคนของเราก็ไม่มีนะครับใน
อืม
เข้าไปที่จะลงมือทำการผลิตในส่วนตรงนี้
ครับ
ถ้าเราไม่สามารถผลิตในประเทศเองได้เนี่ยนะครับเกิดภาวะอะไรก็ตามที่เป็นภาวะฉุกเฉินอย่างเช่น เครื่องบินตกอย่างเงี้ยแล้วมันขาดอัตราบรรจุไปมันไม่พอใช้นะครับ
อืม ครับ อืม
เรือรบ อับปางลงในลักษณะนี้แล้วมันขาดเรือรบไปหนึ่งลำเนี่ยทำไงถึงจะผลิตเรือรบ ออกมาใช้ได้ทันท่วงทีด้วยเวลาที่เร็วที่สุดในลักษณะนี้มันเป็นเรื่องของความฉับพลันที่ต้องเกิดขึ้นเราต้องมีศักยภาพอยู่ในบ้านเมืองเราเราสามารถต้องทำได้เอง
อืม ครับ ต้องพร้อม
ถูกต้องครับผมประมาณนี้
อืม ท่านครับในเวทีเนี่ยทราบว่านอกจากที่คุยกันแล้วเนี่ยทางสมาคมเนี่ยมาการตกผลึก กลายเป็นว่าเป็นมาเหมือนกับว่าเป็น สิ่งที่สมาคมต้องมารับ เป็นหน้าที่
ครับ
นะครับแล้วก็ผู้ประกอบการหรือสมาชิกนะครับก็คาดหวังกับทางสมาคม
ครับ
ว่าจะให้ช่วยผลักดันเนี่ยกับทางหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องกับทางรัฐบาล
ครับ ครับ ครับผม
โดยสรุปเนี่ยมีหลายๆรูปแบบออกมา
ครับ
อยากให้ท่านช่วยคุยให้ฟังนิดนึงครับว่า ทาง ผู้ประกอบการนะครับสมาชิกหรือหน่วยราชการเพราะว่าหน่วยราชการบางอย่างก็อยากจะใช้ในไทยนะแต่บางทีเนี่ยก็ติดในแง่ระเบียบ
ครับ ครับ ครับ
ก็กลายเป็นว่าเหมือนกับทางสมาคมเราเป็นพระเอก
ครับ
นะครับจะเป็น center ว่าให้สมาคมเนี่ยช่วยผลักดันยังไงคราวนี้สิ่งที่คาดหวังของสมาคมที่ทุกคนเขามองคืออะไรครับท่านครับ
ก็จริงๆคืออยากจะให้นวัตกรรมหรือผลผลิตทั้งหมดเนี่ยนะครับให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยเริ่มใช้งานก่อนรับรองมาตรฐานก่อนนะครับเราสร้างความแข็งแกร่งภายในประเทศสร้างตลาดภายในประเทศพอได้ผลผลิตตรงนี้ปั๊บเนี่ยก็สามารถขายออกต่างประเทศแล้วก็สามารถนำเงินตราต่างประเทศเนี่ยเข้าประเทศไทยได้เราก็มาพูดกันถึงเรื่องว่าเราจะผลิตสร้างกันยังไงเราจะกำหนดมาตรฐานกันอย่างไรนะครับซึ่งเราได้พูดกันไปแล้วอันนี้ก็คือเป็นตัวจักรสำคัญในเรื่องของการที่จะทำให้เกิดห่วงโซ่หมุนเวียนแล้วก็สินค้าของเราเนี่ย
อืม ครับ อืม อืม
กระจายออกไปสู่ทั่วโลกได้นะครับประมาณนี้
เห็นบอกว่าจะเกิดความระบบความมั่งคั่งรูปแบบใหม่
ครับใช่ครับ
มันคือยังไงครับท่านครับ
ก็คือหมายความว่าในเรื่องของเริ่มต้นตั้งแต่การวิจัยนะครับใช้สมองกับทักษะของคนไทยอันนี้ก็คือสร้างตำแหน่งงานได้เยอะมากเลยนะครับ
ครับ ครับ อืม
พอออกมาสู่ภาคของการผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตในโรงงานอะไรก็ตามนะครับอันนี้ก็คือก็มีตำแหน่งงานขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเงินไหลจากมือที่1เข้าไปสู่มือที่2แล้วประมาณนี้ต่อไปก็คือเรื่องของการนำไปใช้
ครับ อื ม อ๋อครับ
ประโยชน์นะครับมันไปใช้ประโยชน์ในประเทศของเราเนี่ยนะครับมันก็เข้าไปสู่กระบวนการมือที่3นะครับมือที่3การปรนนิบัติการซ่อมบำรุงอันนี้พวกนี้ใช้อะไรหมดพอใช้อะไรปั๊บมันเป็นความสิ้นเปลืองมันต้องมีการผลิตขึ้นมานะครับโรงงานก็เปิดอยู่ตลอดเวลานะครับในเรื่องของการแรงงานก็ถูกใช้ตลอดเวลาเงินก็ไหลจากส่วนที่2เนี่ยเข้าสู่จุดส่วนที่3มันกลายเป็นหมุนเวียนยิ่งใช้งานกันวงรอบถี่ขึ้นเงินหมุนเวียนก็มากขึ้นมันกลายเป็นมูลค่าทวีคูณครับในห่วงโซ่เศรษฐกิจใหม่ครับ
อืม อืม ครับ อืม ครับผม อันนั้นก็คือเรียกว่าแบบห่วงโซ่เศรษฐกิจแบบ dual use ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับผมครับผม
อืม อันหนึ่งเนี่ยที่เขาคุยกันคืออยากให้เนี่ยสมาคมมีบทบาทในการสร้าง รากฐานเนี่ยเพื่อความยั่งยืน
ครับ
ของธุรกิจนี่คือยังไงครับ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยความยั่งยืนเนี่ยมันเกิดจากการมีปัญญาเราไปซื้อของคนอื่นเข้ามาใช้เนี่ยนะครับ
อืม
2 ปี 3 ปีก็ล้าสมัยแล้วนะครับแต่ว่า
ครับ
ถ้าเรามีของเราเองเราพัฒนาของเราเองนะครับเกิดการลื่นไหลและเกิดการต่อเนื่องเนี่ยนะครับเท่าไหร่เท่ากันนะครับเราก็สามารถที่จะผลิตขึ้นมาพรุ่งนี้มะรืนนี้มาเรื่องนี้มีตลอด
อืม
ขาดตกบกพร่องเมื่อไหร่นะครับขาดจำนวนไปเมื่อไหร่เราก็ผลิตได้ทันทีนะครับและมีใช้อยู่ตลอดเวลาไม่มีการขาดตอนไม่มีขาดความต่อเนื่องเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่คือความยั่งยืนอยู่โดยแท้จริงเพราะเราคิดเองได้ทำเองได้ใช้เองนะครับประมาณนี้ครับ
อืม ครับผมอย่างนี้เนี่ยทางสมาคมก็คือรับบทพอสมควรในการประสาน
ครับ ใช่ครับ
ขออนุญาตถามคุณนทีในฐานะผู้ประกอบการแล้วก็เป็นหนึ่งในกรรมการสมาคมด้วยแล้วก็เป็นผู้ประกอบการด้วยเนี่ย
ครับผม
มี มุมมองเนี่ยมีข้อคิดเห็นยังไงในเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งที่ จะกระทบในเรื่องเกี่ยวกับในการทำที่บอกว่าจะเป็นการต่อยอดในทางธุรกิจเนี่ยของในนามสมาคมอะฮะ
ก็จริงๆนะครับการต่อยอดทางธุรกิจเนี่ยมันก็อาจจะต้อง ถ้า เรารู้ถึงความต้องการ
ครับ
นะครับรู้ถึงเรื่องของขอบเขตการใช้งานเนี่ย
ครับ
จากทางภาครัฐหน่วยงานที่ต้องการใช้เนี่ยเราสามารถที่จะมาดีไซน์นะครับ ให้เหมาะสำหรับยุทธศาสตร์ของประเทศเราอย่างเงี้ยประเทศเราคงมันต้องการเครื่องบินโจมตีที่เป็นโจมตีระยะทางไกลอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือนโยบายของเราเป็นลักษณะของการป้องกัน
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การลงทุนอะไรต่างๆมันจะเป็นการลงทุนที่เหมือน ตัดสูตรเข้ากับตัวครับ
อ๋อ
พวกนี้มันก็จะดีแต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าระบบพวกนี้นะครับทำให้เกิดความยั่งยืนนะครับทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะทางด้านความมั่นคงเนี่ยถ้าเรามองดีๆนะครับประเทศมหาอำนาจต่างๆเนี่ยขายอาวุธในราคาแพง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเขามีทั้งกำไร
ครับ
อย่างแรกคือเขาเหมือนเขาใช้ของฟรีละ
ใช่
ครับ
หลังจากนั้นคือกำไรกำไรคืออะไรเป็นเม็ดเงินด้วยกำไรที่เกิดจากการสร้างงานในประเทศด้วยความยั่งยืนด้วยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากเห็นเพียงแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับวันนั้นที่เรามานั่งเสวนากันมีทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนทุกคนเนี่ยเหมือนมีกระจกมา
อืม อืม ครับ
ครับ
ส่องคนละมุมส่องคนละมุมงานนี้เราได้รวบรวมมาค่อนข้างเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอันดับแรกคืออยากได้เรื่องของ เรื่อง การ มีข้อตกลงนะครับการร่วมมือกันนะครับการทำอย่างจริงจัง
ครับ ครับ
อะไรอย่างนี้นะครับ
ท่านครับอยากให้ท่านนายกได้กล่าว ฝากเพราะว่าจากที่ท่านได้มา เปิดเสวนาในงานเนี่ยรู้สึกว่าผู้ประกอบการหรือผู้เกี่ยวข้องเนี่ยมีความหวังกับท่าน
ครับ
กับสมาคมกับท่านนายกมากนะครับว่าอยากให้ท่านได้ฝากแล้วก็ให้กับสมาชิกผู้ประกอบการหรือภาคประชาชนภาคสังคมนะฮะที่มีความสนใจ
ครับ ครับ
นะครับในบทบาทหน้าที่ของสมาคมอุตสาหกรรมเพื่อการป้องกันประเทศนะครับท่านครับ
ครับผมจริงๆก็คืออยากจะฝากไว้ก็ให้พวกเราทุกคนนะครับที่เป็นชาวไทยนะครับก็มองเห็นความสำคัญของการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชาติบ้านเมืองนะครับภายใต้การใช้ปัญญาไทยของเรานะครับ คุณประโยชน์ของปัญญาไทยเนี่ยมีสูงมากนะครับหมายความว่าถ้าเรามีปัญญาไทยอย่างที่คุยไปเมื่อกี้คือก่อให้เกิดความยั่งยืนนะครับปัญญาไทยเนี่ยจะต้องแทรกอยู่ในตั้งแต่ปลายทางก็คือแทรกอยู่ในต้นน้ำอยู่กลางทางทั้งกลางทางและก็กลางน้ำนะครับแล้วก็ไปอยู่ที่ปลายทางนะครับอยู่ที่ต้น
ครับ
ไปอยู่ที่ต้นทางปลายน้ำ อันนั้นก็คือความยั่งยืนอย่างแท้จริงครับ
ครับผม
ครับ
ท่านครับก็วันนี้นะครับทางรายการขอขอบคุณนะครับท่านนายกสมาคมอุตสาหกรรมเพื่อการป้องกันประเทศนะครับ ท่านพลอากาศเอกมนัส วงษ์วาทนะครับแล้วก็ท่านที่2ก็คือท่านณัฐีอินตเสนนะครับท่านประธานกรรมการบริหารบริษัท Pulse Science จำกัดนะครับแล้วก็ตำแหน่งหนึ่งก็คือหัวหน้ากลุ่มอุตสาหกรรมอวกาศยานฉลาดปฏิบัติในอวกาศและขอบโลกนะครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้เวลารายการหมดแล้วนะครับพบกันใหม่วันอาทิตย์ 10 โมงถึง 10 โมงครึ่งนะครับวันนี้ผมดร.เด่นชัย อัครเดชเดชาชัยและแขกรับเชิญขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ครับท่านครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ